สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเตือนนะครับ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างให้ชำระค่าปรับใบสั่งจราจรนะครับสำหรับในการออกมาเตือนในเรื่องนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้แนะนำวิธีการในการสังเกตใบสั่งจราจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้จัดส่งทางไปรษณีย์ไปยังเจ้าของรถถึงบ้านนะครับว่าฉบับไหนเป็นของจริงฉบับไหนเป็นของปลอมซึ่งการออกใบสั่งจราจรอิเล็กทรอนิกส์ครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีรูปถ่ายรถหมายเลขทะเบียนรถและก็ข้อหากระทำความผิดครบนะครับเพราะฉะนั้นใบสั่งครั้งแรกจะมีรูปถ่ายของรถหมายเลขทะเบียนรถข้อหากระทำความผิดครบเลยนะครับหากไม่จ่ายค่าปรับใน7วันเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนส่วนการออกคำสั่งครั้งที่2นั้นจะเป็นใบเตือนให้ชำระค่าปรับใบสั่งซึ่งในเอกสารครั้งที่2นี้จะไม่มีรูปถ่ายรถประกอบนะครับแต่เขาจะมีแค่ QR code บอกวิธีการชำระเงินและมีลายเซ็นนายตำรวจระดับสารวัตรขึ้นไปเซ็นประกอบยืนยันว่าเป็นเอกสารของทางราชการจริงการออกใบสั่งจราจรอิเล็กทรอนิกส์จะต้องมีการลงระบบ PTM ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนผู้ได้รับใบสั่งจราจรสามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นใบสั่งจริงโดยนำเลขที่ใบสั่งไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ ptm.police.go.th/eticket ส่วนจุดสังเกตที่สำคัญนะครับเน้นตรงนี้เลยนะครับจุดสังเกตที่สำคัญก็คือบัญชีธนาคารปลายทางที่จะรับเงินจะต้องเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่าปรับจราจรเท่านั้นนะครับถ้าเป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยให้คุณผู้ชมสงสัยเอาไว้เลยว่าเป็นใบสั่งปลอมนะครับ